สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมอดูในตำนานกับดวงปี 2021 Wonder Woman 014 ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีอะไรเอ่ย เมื่อดาว 10 ดวงมาเรียงพร้อมกัน มีดาวจันทร์อยู่ตรงนี้คือเดินทาง 2 วันครึ่งนะครับ รวมกันเกิดเป็นลัคนาใหม่ขึ้นมาลัคนาราศี 4 ครับ นั่นคือนี่ครับคนนี้เขาแปลงร่างมาเป็น Wonder Woman นั่นเองนะครับผมลัคนาราศีมังกรครับผมลัคนาราศีมังกรเขาชื่อว่าได้กับป้านะครับได้กับป้าได้กันยังไงครับกับป้าก็ สงสัยจะเป็นเพราะว่าดาวเสาร์ที่ทับลัคนาหรือต้องได้ป้าแน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไดอานาเนาะหรือได้กับป้านะครับลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรในดวงปีนี้นะครับถ้าเรามองนะครับตำแหน่งวัตนุเนี่ยอยู่ในลัคนาราศีมังกรดาวที่เด่นชัดที่สุดคือดาวเสาร์ครับเพราะว่าเสาร์เป็นเจ้าเรือนของมังกรและเป็นถึงเกษตรบดีและไม่ไปไหนด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ไปเลยจนถึงปี66 1 มีนา โอ้โห โอ้โหเลยเนี่ยร้องโอ้โหเลยเนาะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ศัตรูที่จะย้ายอยู่ในเรือนของลัคนาเป็นนิดเนาะเพราะนั้นเราต้องใช้ความอดทนของดาวเสาร์เป็นเกษตรบดีเป็นเจ้าเรือนของมังกรเป็นตัวที่จะกลั่นกรองเหตุการณ์ต่างๆนะครับต้องต่อสู้กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาด้วยความอดทนต้องใช้ความระแวดระวังนะครับแต่อย่าวีนมากจนเกินไปเพราะ 5-7 อยู่ด้วยกันปัญญาที่มีต้องใช้แบบให้ถูกทางอย่าใช้แบบข้างๆคูๆเอาสีทางไขเหมือนกับดาวพฤหัสที่เป็นนิดนะครับพฤหัสอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ย้ายขึ้นไปก็จะดีขึ้นนะครับมฤตยูอยู่ในเรือนของพันธุส่วนราหูอยู่ในเรือนของปุตตะใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าป้าไดของเรานะครับจะทำอย่างไรกับชีวิตของนางดีนะครับผมไปดูกันเลยครับถ้าสมมติว่าเราเอาดวงออกมาทั้งหมด12เดือนจะเป็นรูปนี้นะครับ เรากระจายมาทีละเดือนให้เห็นและเราก็ใส่ตำแหน่งของตนุคือตัวตนอยู่ที่ลัคนาราศีมังกร กระดุมพระคือสิ่งที่ติดตัวมานะครับหรือเรื่องของการเงินสหัชชะคือเรื่องของคนรอบข้างพันธุเรื่องของคนที่บ้านหรือการขวนขวายปุตตะคือเรื่องของบริวารมี8นิดอยู่ละนะครับอริก็เป็นเรื่องของอุปสรรคศัตรูอย่าให้มีดาวอะไรมาตกเยอะนะครับปัตตนิก็เป็นคู่ครองและหุ้นส่วนเนาะแล้วก็มรณะโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มีดาวอะไรมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับสุภะแปลว่าความสุขความเจริญและความคิดนะครับกรรมะการกระทำลาภะคือลาภผลนะครับประมาณนี้แล้วก็วินาศะก็คือพังทลายไก่โพนนะครับเรามาดูกันที่ดาวใหญ่ เริ่มตั้งแต่ดาวเสาร์ที่ทับลัคนา เสาร์เองเป็นถึงเกษตรบดีนะครับ ก็คืออย่างที่บอกครับว่าคนลัคนาราศีมังกรได้ดาวเสาร์กลับมาเจ้าเรือนของตัวเอง ต้องอดทน การวางรากฐานเรื่องเกี่ยวกับแม่กระดูกเส้นเอ็นนะครับ ถือว่าจากที่เขาเคยอยู่ในเรื่องวินาศเนี่ย มันย้ายกลับมาทับในลัคนาของตัวเองถือว่าดีขึ้น ถือว่าดีกว่าที่จะไปอยู่ในเรือนวินาศแหละนะครับ ปัญหาเรื่องของสุขภาพต่างๆ น่าจะดีขึ้นนะ แล้วชีวิตก็ต้องใช้ความอดทนมากขึ้นด้วย เสาเองอย่างที่บอกครับผม ว่าเขามีองศา 3 จนถึงประมาณ 12 องศา เพราะฉะนั้นเขาจะกินนวางอยู่ที่นวางที่ 1 ถึง 4 เมื่อเราทำนวางนะครับ ต้นธาตุ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นความอดทนของคนลัคนาราศีมังกรจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเอง อยู่ที่การหาเงิน อยู่ที่คนรอบข้าง อยู่ที่เรื่องของคนที่บ้าน เห็นไหมเพราะฉะนั้นพอคุณรู้จักดาว รู้จักองศานวาง คุณจะรู้แล้วว่าปีนี้หลักใหญ่ใจความของการอดทน อดทนที่ไหน อดทนต่อตัวเราเอง ความรับผิดชอบ การทำงาน อดทนต่อการหาเงิน ก็คงจะต้องทุกๆราศีแหละ แต่ก็หนักไปเรื่องของการหาเงิน ถูกไหมครับ เรื่องของคนรอบข้าง แล้วก็เรื่องของคนที่บ้านนะครับ แล้วก็ไปดูดาวพฤหัสครับ ดาวพฤหัสเองเป็นนิจใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเจรจาไม่เข้าหู ชอบทำตัวผิดระเบียบ เราก็อย่าไปทำในสิ่งนั้น หรือถ้าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามา จัดการกับเรา มาบงการชีวิตกับเรา มา control การงานของเรา ใช่ไหมครับ เขาก็อาจจะมีนิสัยที่แบบว่า เป็นของเขาเองนะครับ เขาจะย้ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ย้ายขึ้นไปอยู่กระดุมพระ ตอนที่ย้ายมาอยู่กับเราเนี่ย ก็เราต้องใช้เสาเกษตรบดีความอดทนเนาะ ในการจัดการเกี่ยวกับปัญหาของพฤหัสนิจ เสร็จแล้วพอเขาย้ายขึ้นมันไม่เจอกัน เราก็ใช้ปัญญาความรู้ในการหาเงินนะครับ ประมาณนี้นะ ไปต่อที่มฤตยูอยู่ในเรือนของพันธุอยู่ 7 ปี ตั้งแต่ 6 มีนาจนถึงประมาณ 6 มีนาปี 59 จนถึงประมาณ 8 มีนาปี 66 เลยนะครับ อยู่ไปเลย 7 ปี พันธุเรื่องบ้าน การขนขาย การถามหา passion การที่มีบ้านรก มีบ้านใหญ่ หรือไม่มีบ้านอยู่ ตีความได้หมด เพราะมัน 7 ปีอะใช่ไหม คุณจะตีความ 7 ปีด้วยคำนิยามของมนุษย์ยูดวงเดียวว่า ไม่มีบ้านไม่ได้ ถูกปะ ตามหา passion อย่างเดียวไม่ได้ เพราะมัน 7 ปี แค่ 1 วันเรายังทำต้องหลายอย่าง 7 ปี 1 วันมีไทม์ไลน์ไปนู่นไปนี่เนาะใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหมครับ หมอชนะ ไทยชนะ 1 วันเรายังต้องมีไทม์ไลน์ไปเดินห้างเสร็จแล้วอยู่บ้านไปน้องใหญ่พลาซ่า ไปบ่อนคาสิโนปอยเป็ดเนาะประมาณนั้นไม่ได้ไปบ่อนไม่ได้ไปบ่อนไม่ได้ไปน้องใหญ่พลาซ่านู่นนี่นั่นใช่ไหม ไม่บอกไทม์ไลน์ถูกไหมเพราะนั้น 7 ปีไทม์ไลน์อื้อซ่า เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องตีความมฤตยูว่าพันธุแปลว่าไม่มีบ้าน อาจจะมีบ้านใหญ่ก็ได้ ถึงเวลา 7 ปีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีที่ดิน ที่ใหญ่โตเกิดขึ้นก็ได้ หรืออยู่ดีๆมีบ้านใหญ่แล้วก็ล่มสลายหายไปก็เป็นได้ หรือตามหา passion ตามหาสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็เจอใน7ปีถูกปะเพราะนั้นไทม์ไลน์ของมนุษย์ยู ยาวนานนะครับ เพราะนั้นคำทำนายมีเยอะแยะ เราก็สนใจที่ว่ามนุษย์ยูเนี่ยในปีนี้มีนวางอยู่ที่789 789 ก็นี่คือ0เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 789 แปลว่าอะไรครับ การกระทำทำงานเก่างานแก้แน่นอน ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน ทำงานแล้วได้ลาภใหญ่ เนาะแล้วก็เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย วินาศะก็คืออาจจะแบบว่าระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ระวังเกี่ยวกับ การที่คนที่บ้านไม่อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นมนุษย์อยู่ในพันธุมาวินาศถูกไหมครับ เป็น subset ของมัน เพราะนั้นเห็นไหมครับ เราจะเห็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของดวงดาวไปทีละ step ทีละ step ถ้าคุณดูตั้งแต่ราศีแรกนะครับ ราศีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็เดอะไบราศีพิจิก มาดูราศีมังกร คุณจะเห็นความแตกต่างในการทำนายเลยว่า มันมีความสวยงามของการทำนายโหราศาสตร์ ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นดูทุกราศี ก็ดีนะครับ อย่าดูแต่ราศีของตัวเราเองฟังไป แล้วมันจะเข้าหูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีใครสอนคุณแบบนี้ ผมสอนให้คุณรู้ในเรื่องของดวงดาวละเอียดแบบนี้นะครับ เพื่อที่คุณไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ไม่ต้องพึ่งผมด้วยนะ ไม่ต้อง inbox มานะ ไม่ว่างยังทำไม่เสร็จอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์อยู่ในเรื่องของพันธุเนี่ยแปลว่าเป็นเรื่องของไทม์ไลน์7ปีเนาะแต่ในไทม์ไลน์ของปีนี้อยู่ที่กรรมะคือการกระทำงานเก่างานแก้งานเกี่ยวกับบ้าน งานขายบ้าน งานเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่เราต้องการหาความยิ่งใหญ่ในเรื่องของการงานนะครับ แล้วก็มาเป็นเรื่องของลาภะเนาะอาจจะเป็นการได้ที่ดินได้นู่นนี่นั่นก็ได้ได้ลาภใหญ่ได้ไหมได้ แล้วก็มาวินาศสูญสลายหายไปได้เรื่องของความเจ็บป่วยของคนที่บ้านนะครับ แบ่งออกเป็น3เฟสย่อยนะครับ ดาวราหูครับ ดาวราหูเองอยู่ในเรือนของปุตตะ ตีความเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบว่า เจอคนแล้ว บริวารของเราเข้ามาหลอกลวงเราได้ไหม เชื่อคนง่ายหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดิน คนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวอยู่ในเรือนของปุตตะ คือตามมาทีหลังหรือบริวาร มันก็ตีความของมันชัดเจนเลยนะครับว่า ระวังบริวารของเรานี่แหละที่จะสร้างปัญหาให้เราเรื่องต่างๆ หรือว่าเรื่องต่างๆที่คุณคิดว่ามันไม่เกิดอ่ะ เดี๋ยวมันอาจจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นได้นะครับราหูเองมีองศาอยู่ที่ประมาณ23 องศาจนถึงประมาณ 4 องศานะครับในปีนี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เขาจะอยู่ในระหว่างที่8ถึง2นะครับทีนี้8ถึง2เราก็เอาต้นธาตุอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เราจะไม่วิ่งไปทางนี้ เราต้องวิ่งกลับมาทางนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 เพราะนั้นมันจะมีนวาง ปุตตะเกี่ยวกับอะไรปุตตะที่เป็นอริปุตตะที่เป็นปัตตนิปุตตะที่เป็นมรณะปุตตะที่เป็นสุภะปุตตะที่เป็นกัมมะปุตตะที่เป็นลาภะปุตตะที่เป็นวินาศะนะครับเพราะนั้น ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบริวารที่เข้ามาตามเรือนต่างๆนะครับก็ทำให้เราต้องคิดให้เราต้องวางแผนให้กับบริวารของเราส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยเป็นโซนที่ไม่เกี่ยวกับญาติพี่น้องใช่ปะไม่เกี่ยวกับญาติพี่น้องแต่เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง ศัตรูโรคภัยไข้เจ็บเนาะเรื่องของความเจริญเรื่องของหน้าที่การงานเพราะนั้นเป็นเรื่องของการใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาในเรื่องของการงานแล้วก็ ประมาณคนที่เข้ามานะครับจะไม่เกี่ยวกับญาติพี่น้องของเรานะครับประมาณนี้นะอันนี้คือดาวใหญ่ทั้งหมด4ดวงที่ซอยย่อยออกมาเป็นสับเซตของนวางนะครับไปดูกันเลยครับว่าในเดือนที่1เกิดอะไรขึ้นรูปดาวจะมาเป็นแบบนี้14มกราคมจนถึงประมาณ13กุมภาพันธ์คร่าวๆเลยเราจะเห็นว่าลัคนาวางไว้ตรงนี้คนลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงงานได้ เรื่องของก๊กสังนาการต่อรองเรื่องของการงาน1 4 7เรื่องของการต่อรอง1 4เรื่องของการทำสัญญา4 5เรื่องย้ำคิดย้ำคำ1 ถึง 5เรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุน1 7คือเรื่องของคู่ธาตุไฟการลุยแหละนะครับเพราะนั้น1 5 7เป็นก๊กศักดินาเพราะนั้นจะบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ ดีนะครับได้งานทำมีงานเข้ามาให้ทำรับผิดชอบต่างๆนานาหรือมีการเปลี่ยนแปลงอัปเกรด up level ของเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานได้ไหมได้แต่เงินล่ะเงินยังไม่มาเพราะ6เป็นวินาศมหาจักรนะครับเกตมหาอุดมีเรื่องที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาไปทำบุญในที่ไกล30ยังเป็นเรื่องของคนที่บ้านจิตอาสาหรือเรื่องของการที่เราต้องช่วยเหลือคนที่บ้านอาจจะเราไม่ได้อยู่บ้านหรอกเพราะว่า3เป็นเรื่องของการเดินทางถูกไหมแล้วเกตไปอยู่วินาศด้วยอาจจะเดินทางไปนู่นไปนี่ก็ได้หรือ30 3ถูก0ทำลายนอนแมะอยู่กับบ้านได้ไหมได้นะครับนอนแมะอยู่กับบ้านเพราะว่าป่วยอะไรประมาณนี้ป่วยจากอะไรป่วยจากการผ่าตัด57ก็ได้หรือ0ไปทำลาย3เลยอยากจะไปไหนอยากจะมาไหนแต่ไปไม่ได้เนาะเพราะโดนล็อกดาวน์นั่นเองแล้วก็ปัญหาของบริวารตัวนี้ก็ชี้ชัดไปเลยว่าก็ต้องระวังในการคบหาคนบริวารนำเรื่องที่ปวดหัวมาให้เราต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นดูโดยรวมแล้วถือว่าเรื่องการงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเรื่องการเงินอาจจะไม่ได้ปรับอะไรเท่าไหร่อาจจะแบบว่าเปลี่ยนงานแต่ว่าเงินยังเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับก็ถือว่าในเรื่องของการงานดีนะครับไปต่อในเดือนที่2กันเดือนที่2ดาวที่ก็ย้ายขึ้นไปตามรอบของเขาคือ13กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ14มีนานะครับดาวจะมาอยู่รวมกันละทั้ง6ทั้ง4ทั้ง5ทั้ง7ถือว่าดีเพราะเมื่อกี้6เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนของวินาศตอนนี้การเงินความรักย้ายเข้ามาทับตัวเองละการเจรจาค้าขายย้ายเข้ามาทับตัวเองมีการต่อรองเกิดขึ้นนะครับแต่1เป็นปากก็อาจจะคิดมากคิดเยอะเอ๊ะเราจะเปลี่ยนแปลงงานมาดีไหมหรือว่าเงินเท่านี้เขาให้มาเท่านี้จะดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับก้าวมาอยู่ในเรือนของลาภะแล้วมีเกณฑ์ที่ได้ลาภนะครับมีเกณฑ์ได้ลาภแต่ก็ระวังเกตจะไปกระตุ้น57เป็นเรื่องของการสูญเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของความบาดเจ็บเพราะว่าเป็นการผ่าตัดได้ไหม ได้นะครับประมาณนี้30ยังอยู่ที่เดิมนะครับก็เป็นเรื่องของคนที่บ้านที่เราต้องเจรจาหรือไปไหนไม่ได้นั่นเองนะครับไปต่อที่ในเดือนที่3กันเดือนที่3ดาวอาทิตย์ก็ย้ายขึ้นไปเป็นอุจจาวิราชในเรือนของสัตว์ชาเป็นเรื่องของคนรอบข้างถูกไหมครับ14มีนาจนถึงวัน14เมษาก็ถือว่าเราเองเป็นคน ของสังคมอ่ะเป็นคนที่เพื่อนรักนั้นเพื่อนก็ต้องชวนไปนู่นไปนี่ต่างๆนานาไปออกทริปนู่นนี่นั่นไปสังสรรค์เลี้ยงดูปูเสื่อถูกไหมเพราะเป็นดาวอาทิตย์อุจจาวิราช157อยู่ในตรงนี้โยกเข้าหากันก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานมีเพื่อนชวนไปทำงานได้1ไปโยกหา8นะครับก็ต้องดูเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการทำงานแต่6กับ4ยังถือว่าดีการเจรจาค้าขายเรื่องของการเงินและความรักอ่ะถือว่าดีเกตก็อยู่ในเรื่องของลาภะมีดาวเสียไหมไม่มีเลยวินาศมรณะอริไม่มีเลยใช่ป่ะถือว่าเดือนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคนลัคนาราศีมังกรไดอานาของเราเนาะหรือได้กับป้าของเรานะครับตอนนี้เดือนที่4เนี่ยเราจะได้กับป้าแน่นอนนะครับเพราะว่า7เป็นเกษตรบดีแล้ว5ย้ายออกเป็นกระดุมพระละ ความขัดแย้งไม่อยู่ละป้ามาเป็นเกษตรบดีคนเดียวเลยเพราะนั้นได้เจอป้าเป็นคู่ครองคู่เนื้อคู่ตุลาหงันแน่นอนแล้วเกตมาเป็นกรรมะนะครับ6เป็นป้าแต่ไม่ชอบป้าเลยอ่ะ เนาะ1เป็นพันธุต้องทำงานเรื่องที่บ้านมากมายไก่กองนะครับ4อยู่ตรงนี้ก็เป็น4เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาที่บ้านเหมือนกัน6อาจจะแบบว่ามีเรื่องที่ต้องซ่อมบ้านเปลี่ยนแปลงบ้านปรับปรุงบ้านเพราะว่าเป็น6ประเสียเงินในเรื่องของการซ่อมบ้านนะครับ3ไปอยู่ในเรือนอริละ5มาอยู่ในเรื่องของกระดุมพระใช้ความรู้ความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆ9อยู่ในเรื่องของกับบะกืนเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์การทำงานด้วยไหวพริบหรือว่าการจินตนาการนะครับประมาณนี้ถือว่าเดือนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับไม่ได้เสียหายอะไรมีแค่ดาวอังคารที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของอาลีนะครับไปต่อที่เดือนที่5กันเดือนที่5เองไปอยู่ในเรือนของปุตตะเรื่องของบริวารมากมายอาจจะมีการทำสัญญาการเซ็นสัญญาต่างๆมากมายมีการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้ไหมได้อยู่เหมือนกันเพราะว่า1 4 6อยู่ตรงนี้แล้วมี8อยู่ด้วย3ยังเป็นอริ9มาอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญความคิดคิดมากคิดเยอะนะครับ7อยู่คนตัวเดียวก็ต้องขยันต้องอดทนนะครับถือว่ามีเรื่องของบริวารที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเยอะแยะมากมายหรือมีการทำสัญญาที่จะเป็นไปตามวันเวลาของมันเนาะอาจจะได้ตำแหน่งที่เราอยากได้ พวกงาน ดูแล้วยังอาจจะ ยังไม่ใช่อ่ะเพราะหนึ่งปุตตะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไปก็คือจะบอกว่า คนที่แบบอยากได้งานในเรื่องของงานแบบงานราชการอะไรเงี้ยไปสอบทำนู่นทำนี่ไหมก็มี1อยู่นะมี8อยู่มันก็ได้อยู่อ่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ดูแบบว่ายังไม่เข้าเกณฑ์เท่าไหร่นะครับไปต่อที่เดือน6ก่อนนะครับไปต่อที่เดือน6อ่ะเดือนนี้อาทิตย์เป็นอริราชาโชคเนาะหวังว่าจะมีโชคอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเราไป ไปสมัครสอบคำราชการไปชิงนู่นนี่นั่นปรากฏว่ามันเป็นปุตตะแล้วย้ายเข้ามาราชาโชคและเป็นอริแปลว่าเราไม่มีโชคคนอื่นมีโชคมากกว่าเรานะครับเพราะอริแปลว่าอุปสรรคศัตรูแล้วอุปสรรคศัตรูมีอาทิตย์เป็นราชาโชคคือเขามีโชคมากกว่าเราเราเลยไม่ได้ตำแหน่งที่เราต้องการประมาณนี้3มาเป็นนิดนะครับแล้ว7เป็นเกษตรบดีก็ต้องอดทนต่อคนที่เข้ามาอดทนต่อบริวารของเรานู่นนี่นั่นนะครับยังต้องใช้ความรู้ความสามารถและยังต้องคิดมากคิดเยอะนะครับเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ ยังเฉยๆนะยังไม่ค่อยไม่อะไรมากนะครับเดือนนี้สิจ้ะ นี่จ้ะ1เป็นมหาจักรจ้ะนะ6เป็นราชาโชคจ้ะการเงินความการงานความรักอังคารนิดเอ๊ะจะไปหรือไม่ไปดีนะครับแล้ว4ก็เป็นเกษตรบดีอาจจะแบบว่าเดี๋ยวจะมีช่วงที่4จะย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นมันจะเป็น1 4 6ที่อยู่ตรงนี้ในช่วงเดือนนี้แหละครับช่วงเดือน7นะเห็นไหมถ้าเป็นลัคนาราศีพิจิกจะเป็นเดือน4เพราะนั้นถ้าจะเป็นราศีมังกรจะเป็นเดือน7อยู่ที่17กรกฎาคมจนถึงมา17สิงหาดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนของปัตตานีมี7อยู่ด้วยมี8อยู่ตรงนี้ด้วยมี6มาเดี๋ยว4ย้ายเข้ามานะครับนี่แหละเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดีนะประมาณนี้ต้องดูเวลาช่วงเวลาด้วยเพราะเดี๋ยวมันจะมี3ย้ายออก9ย้ายเข้านะครับประมาณนี้ถือว่าเดือนนี้น่าจะมีการทำสัญญาหรือการเปลี่ยนแปลงงานรับผิดชอบงานมากขึ้นนะครับไปต่อที่เดือน8เดือน8ไม่ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาทิตย์เป็นถึงเกษตรบดีแต่ไปตกมรณะโรคภัยไข้เจ็บตรงนี้ต้องระวังนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่แย่ที่สุดคือเดือน8นะครับเดือน8ของคนลัคนาราศีมังกรนะครับ4เป็นมหาจักรเรื่องช่องท้องเรื่องของการเปล่งเสียงเนาะอังคารก็เป็นมหาอุดโอ้ทุกตัวไปตกมรณะตำแหน่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเกตไม่มีตำแหน่งแต่เกตไปทำให้มันเกิดปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับ1เป็นเกษตรบดี4มหาจักรอุจจาวิราชราชาโชค3มหาอุดตกมรณะทั้งหมดโรคภัยไข้เจ็บรวมกันอยู่ตรงนี้ <laughs> 6เสียเงินนะสิครับเป็น6นิด8นิด7เกษตรบดี ต้องอดทนแล้วล่ะนะเพราะนั้นเดือนนี้คือเดือน8นะครับเดือน8เป็นเดือนที่แย่รู้สึกว่าจะเมื่อกี้ราศีไหนก็จะแย่อยู่นะราศีเดือน8นะครับลองไปดูนะครับเดือนนี้แย่เพราะเดือน4นี่จะเป็นของคนลัคนาราศีพิจิกเดือน8นี้รู้สึกจะเป็นคนของลัคนาราศีมีนใช่มีนเพราะว่ามีนก็จะไปตกมรณะตรงนี้ด้วยถูกไหมครับมรณะของเขาไปตกอริของเขาตรงนี้เป็นที่เดียวกันที่คนลัคนาราศีมังกรไปตกมรณะเพราะนั้นมรณะคือเดือน8กับมีนอริเดือน7เดือน8ด้วยกันเพราะนั้นมีนกับมังกร ระวังนะครับเดือน8เป็นเดือนของคุณที่แย่ๆนะแย่ที่สุดละนะไปดูเดือน9ครับเดือน9เองโอเคย้ายเข้ามาอยู่สุภะเป็นพินทุบาท1ดวง2ดวงอังคารมหาจักรก็คิดมากน้อยใจ นะครับ3ดวงเหมือนกันเนาะเพราะนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ใช้ความคิดนะครับเป็นเดือนที่ใช้ความคิดเป็นเกตปัตตนินะคิดทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาอาทิตย์กับพุธเป็นพินทุบาทอยู่ในเรือนของสุภะคิดมากคิดเยอะต้องลงมือทำ6เป็นเกษตรบดีละถ้าคุณลงมือทำ6เกษตรบดีก็ทำงานของมันถูกไหมแล้วเจอมฤตยูความยิ่งใหญ่เข้ามาขยายอำนาจให้มันได้เงินก้อนใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะนั้นถือว่าเดือนนี้ถ้าลงมือทำก็ถือว่าดีไปต่อที่เดือนที่10นะเห็นไหมคุณเห็นสเก็ตดูแบบนี้แล้วคุณพอจะเห็นคร่าวๆแล้วว่าคุณต้องวางแผนอะไรเกี่ยวกับเดือนนี้ปีนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ไม่มีที่ไหนทำให้คุณดูหรอกครับอ่ะไปต่อที่เดือน10กันครับเดือนที่10คืออะไรครับเดือนที่10คือดาวอาทิตย์เป็นนิดโอ้อยู่ในเรือนกัมมะก็อาจจะแบบว่าเป็นงานที่ไม่ค่อยจะ เหมือนกับเขามาเบียดเบียนเราอะไรประมาณนี้นั้นไม่ค่อยดีเร็วทำทำช้าทำทำไปอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีช่วงเวลาที่แบบคิดมากคิดเยอะเกี่ยวเรื่องของการงานเอ๊ะทำแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับญาติมิตรล้วนเบียดเบียนอาภัพยศถาบรรดาศักดิ์ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนนะครับเพราะนั้นเป็นอาทิตย์นิดในเรื่องของการทำมาหากินอาจจะเป็นอาทิตย์10ก็คือเป็นเรื่องของการที่จะต้องทำตัวอยู่เบื้องหลังหรือก็เป็นปิดทองหลังพระไปก็จบนะครับเพราะว่าปิดทองหลังพระยังไง1เป็นนิด6เป็นประนะครับการเงินคุณก็ไม่ได้เป็นลาภะได้มาก็ได้น้อยกว่าที่คุณคิดว่าคุณจะได้นะครับ5กับ7ย้ายเข้ามาอยู่รวมกันละเป็นความขัดแย้งเป็นการผ่าตัดเป็นการสูญเสียมี9อยู่ในปัตตนิโยกกับเล็งกับเข้ามาใส่เนาะก็ต้องระวังละเดือนนี้ก็เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับศึกหนักนะครับเหมือนกันแต่ว่าไม่หนักเท่าเดือน8นะครับไปต่อเดือนที่11 11มาเป็นลาภะละ1 4อ่ะถึงไม่มีตำแหน่งแต่ถือว่า1ก็ดีไปคู่ธาตุไฟ7เกษตรบดี4 7ก็เป็นเรื่องของการต่อรองถูกไหมครับ4 8ก็เป็นเรื่องของถึงไหนถึงกันนะครับเพราะนั้นถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ได้ลาภจากการเจรจาค้าขายหรือการทำงานของคุณนะครับอาจจะเป็นการได้ลาภจากการที่จะต้องเดินทางด้วยเพราะเกตไปอยู่ในเรือนของอริ6ไปอยู่ในมหาจักรวินาศะนะครับมหาอุดมหาจักรวินาศะและอริก็คือเหมือนกับคุณจะต้องไปเอาดีในแดนไกลนะครับประมาณนั้นแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานการเงิน ของคุณเกิดขึ้นได้เพราะอังคารเป็นประในกัมมะเนาะเพราะฉะนั้น ทำงานได้ลาภจากการเจรจาค้าขายแต่ต้องไปที่ไกลถึงจะสนับสนุนดวงชะตาในช่วงนี้นะครับติดต่องานต่างประเทศอะไรประมาณนี้12ครับผมเดือน12เป็นเดือนสุดท้ายละ1กับ4ตกประนะครับ1เป็น วินาศ4เป็นประนะครับอังคารมาขยันปลายปีนะครับ6 7อยู่ในเรือนเกษตรบดีนะครับก็ปัญหาเรื่องของการสูญเสียเงินนะครับแต่6ดวงเดียวมีเงินเข้ามา7ก็คือก้อนใหญ่แต่มีเข้ามาก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้นู่นนี่นั่นต่างๆนานาเหมือนกันคือมีเข้าแต่จ่ายออกนั่นเองนะครับนั้นเดือนนี้ถือว่า เป็นเดือน เดือนเขาเรียกว่าอะไรเดือนผ่อนคลายอ่ะมีงานก็ทำไม่มีงานก็ไม่ทำอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราจะไปหนักอยู่ในช่วงของ8 9 10 11นะครับคนลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างนี้ไหมเนาะลองไปดูครับว่าทุกๆปีเป็นอย่างนี้ไหมมันอาจจะมีดาวอาทิตย์ที่เป็นตัวบังคับแต่ว่าตัวดาวอื่นก็จะเข้ามาร่วมการทำนายให้แปลกแตกต่างไปจากปีที่ผ่านมานะครับไปดูในเรื่องของไพ่กันเลยครับเราจะไพ่ของ Tarot of the Dragon นะครับเพราะว่าเขาเป็นลัคนาราศีมังกรถูกไหมครับไพ่ใบแรกเกี่ยวกับเรื่องของการงานการงานของเราเราบอกว่ามันเป็น อัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยเขาบอกว่าเป็นคนที่อะไรเอ่ยเป็นคนที่แบบกระฉับกระเฉงใช่ไหมเป็นคนที่แบบไม่มี conscious มีจินตนาการนู่นนี่นั่นนะครับผู้ชายนิสัยดีรักความสนุกสนานนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูแล้วแบบว่าต้องปรับตัวดูในภาพเนี่ยถ้าสมมติตีความเรื่องของการงานนะครับตีความในเรื่องของการงานนะครับแต่ผมอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับเขาบอกว่า เป็น Knight of นี่ใช่ไหม The Soul Seeker นะครับ Compassion แล้วก็ Love of Truth นะครับรักในความเป็นจริงนะครับอัศวินถ้วยก็คืออัศวินแห่งน้ำการปรับตัวการที่จะต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของอะไรการเปลี่ยนแปลงของการงานนั่นเองคุณเองจะต้องตามหา Seeker Passion ของตัวเองแล้วก็ Love of Truth แล้วก็ Compassion นะครับประมาณนี้เนาะถือว่าเป็นอะไรที่ไดอาน่าต้องสู้กับการงานเยอะแยะมากมายนะครับการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็ต้องปรับตัวให้ได้เข้ากับมันให้เป็นนะครับอยู่ให้รอดเหมือนกับอัศวินที่จะต้องขวนขวายนะครับไปดูเรื่องของการเงินการเงินเขาบอกว่าเป็น Knave of the Sword นะครับผมก็คือเป็นมหาดเล็ก ดาบนะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์ที่แบบว่าดูแล้วอาจจะต้องแบบมีการแบบว่าขอดูตำรากันนิดนึงนะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ของพวกไพ่แต่ละชุดเนี่ยจะแตกต่างกันแล้วผมจะใช้ไพ่ไม่เหมือนกันนะครับก็เป็น Knave of the Sword นะครับก็คือมหาดเล็กดาบ The Prophet นะครับ Prophet นะครับผม Objective Knowledge a new way of the thinking เขาบอกเลยว่าการเงินของคุณคุณต้อง thinking in a new way นะครับก็คือคิดใหม่ทำใหม่หาวิธีที่จะใช้เงินแบบใหม่ๆนะครับอย่าไปใช้เงินแบบเก่าๆต้องหาวิธีการใช้เงินและการหาเงินแบบใหม่ๆหาแบบเก่าคุณอาจจะไม่พอกินไม่พอยาไส้คุณจะต้อง เพราะว่าอะไรเพราะอันที่หนึ่งมันก็เป็นอัศวินของ ถ้วยคือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานถูกไหมครับพอมาเจอมหาเล็กดาบนั้นคือคุณต้องปราดเปรียวคุณจะต้องแข่งขันกับเวลาประมาณนั้นในการที่จะทำในเรื่องของการเงินแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิธีการใช้เงินเก็บเงินให้เป็นจากไม่เคยเก็บเงินก็ต้องเก็บเงินให้เป็นจากชุลุยสุร่ายก็ต้องรู้จักวิธีการใช้เงินให้เป็นนะครับไปต่อที่เรื่องของความรักล่ะครับความรักปุ้มระเบิดออกมาเป็น8ลูกศร8คทาโอ้โหความรักของคุณกระจัดกระจายแน่เลยมาจากดาวอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ความรักของคุณก็คงจะมาจาก 7 5 ที่ทับลัคนากับ 8 ที่อยู่ในเรือนของปุตตะ เรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบริวารนู่นนี่นั่นเพราะ 8 โยกเข้าไปหาดาวจันทร์ที่อยู่เป็นเกษตรบดีในเรือนของปัตตนิด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักเขาบอกว่าเป็น 8 คทาโอ้โห ระเบิดปรมาณูภูเขาไฟฟูจีระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่า 8 คทานี้ดีนะ เป็นการขยายอำนาจเขาบอกว่าเป็น อะไรเนี่ย rapid change นะครับ new and การ travel นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า เราอาจจะมีเรื่องของการที่จะไปคบคนใหม่อะไรประมาณนี้ได้ไหมหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะครับ หรืออาจจะถึงจุดที่ต้องระเบิดเรื่องของความรักขึ้นมา เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะของความรักให้เป็นอีกแบบหนึ่ง ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งดีๆนะครับ น่าจะเป็นสิ่งดีๆ ถ้าคนที่ยังไม่เคยมีคู่ คุณเองก็อาจจะได้เจอ5กับ7ที่ทับลัคนาหรือ 8 ที่เป็นปุตตะ ซึ่งคุณต้องดูนะ ว่ามันเป็นระเบิดภูเขาไฟหรือมันเป็นระเบิดเวลานะครับ แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ คุณเองก็อาจจะถึงจุดเปลี่ยนว่าจะแต่งกับฉันไหมเพราะ 5 7 ทับลัคนา 7 ทับลัคนาคือเกณฑ์จะต้องแต่งงาน แต่งแล้วยังถ้าไม่แต่งฉันจะไปหาคนอื่นแล้วนะ ประมาณนี้ถูกไหมครับ กับคนที่อยู่กันมานานแต่งกันเรียบร้อยก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเลเวลความรักให้มันแบบว่าดูโชติช่วงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรมในการ มีความรักเนาะไม่ใช่ love scene นะครับ เปลี่ยนแปลงเรื่องของการ ที่จะแบบดูแลเอาใจใส่กันให้มันเกิดความอบอุ่น warming กันมากขึ้นนะประมาณนั้นไปต่อที่สุขภาพครับ สุขภาพเขาบอกว่าเป็น1ดาบเหมือนกันนะครับ1ดาบเขาบอกว่า เป็นเรื่องของ อะไรนะ the wing of the knowledge นะครับ charity and intelligence นะครับ ความฉลาดเนาะความฉลาดความทัดเป็น charity เป็น intelligence เป็นเรื่องเกี่ยวกับ wing of the movement ด้วยนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ wing of the movement of the knowledge นะครับ เพราะนั้นหนึ่งดาบก็ถือว่าโอเคนะมีโปรเจกต์ใหม่การเริ่มต้นใหม่สิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าหนึ่งดาบเองเนี่ย ถ้าสมมติตีความตาม Red Rider เขาบอกว่าเป็นเรื่องของการ บาดแผลเนาะเป็นบาดแผลเป็นเรื่องอะไรก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของการผ่าตัดการเริ่มต้นใหม่ มีสายฟ้าที่โผล่มาจากปากของพญามังกรอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพเองเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นอะไรที่คุณจะต้อง เคยมีสุขภาพที่แย่มาเพราะอะไรครับ การมีสุขภาพที่แย่มาก็มาจาก 57 ที่เคยอยู่ในเรือนวินาศไงเป็นเรื่องของการผ่าตัดของตัวคุณเองก็ได้ ใช่ไหม หรือจะเป็นเรื่องของสุขภาพของคนรอบข้างได้ไหม แต่ใบนี้ถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพของตัวคุณ มันก็คือ 57 ที่เคยตกวินาศ8 ที่เคยตกอลิมา มันก็คือเหมือนกับปีนี้อ่ะเป็นปีที่เราต้อง rearrange หรือว่าคือ recharge ใหม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดนะจัดระเบียบสังคมของตัวเองจัดทำลายชีวิตของตัวเองใหม่นะครับ เพื่อทำให้เราเองเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นอะไรที่มันไม่ดีเราก็จะไม่ไปทำอะไรประมาณนั้น นั่นคือลัคนาราศีมังกรครับ สวัสดีครับ